คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
ห้า สิทธิมนุษยชนมีอะไรบ้าง หนึ่ง สิทธิพลเมือง หมายถึงประชาชนที่มาอยู่ร่วมกันในสังคมโดยมีสัญญา สอง สิทธิทางการเมือง คือสิทธิในการลงคะแนนเสียง สิทธิเสรีภาพในความเชื่อทางการเมือง สาม สิทธิทางเศรษฐกิจ คือสิทธิในการทำงาน การประกอบอาชีพ สิทธิในการได้รับค่าใช้ จ้าง และราคาผลผลิตอย่างเป็นธรรม สี่ สิทธิทางสังคม คือสิทธิได้รับการประกันสุขภาพ ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญเลี้ยงตัว ห้า สิทธิทางวัฒนธรรม คือสิทธิในการได้รับการศึกษา สิทธิในการแต่งกายตามความเชื่อ
มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี
อยากหางานใหม่ สมัครงานเว็บไซต์ไหนดี นี่เลย จัดปุย รวม สิบสอง แอปหางาน มีอะไรบ้าง ตามนี้เลย จัดปุย
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
รู้หรือไม่ว่าเส้นทางความยากจนเมื่อปี สองห้าหกสี่ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสอง บาทต่อเดือน คนที่รายได้ต่ำกว่านี้ถือว่าเป็นคนจนนะ และจังหวัดที่มีคนจนมากที่สุดใน สาม อันดับแรกได้แก่ หนึ่ง จังหวัดปัตตานี อยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด สอง จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สาม จังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
แต่มีนะคะ แต่หินะคะ
จังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนน้อยที่สุด ได้แก่จังหวัดชลบุรี ซึ่งในสถิติไม่พบว่ามีคนจนเลย สำหรับกรุงเทพมหานครมีสัดส่วนคนจนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้โห และจำนวนคนจนในประเทศไทยปี สองห้าหกสี่ มีจำนวนทั้งสิ้น สี่จุดสี่ ล้านคน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ หกจุดสามสอง ของประชากรทั้งหมด
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
จะยากดีมีจนยังไง คนที่ไม่ใช่ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองใจของเธอ ทำใจเถอะนะ ทำใจ ดูแลตัวเองให้ดีด้วย ยู เดลี่ คอลลาเจน นะ ผิวพรรณจะได้เปล่งปลั่งร่างกายดีสุขภาพดีมีเสน่ห์ เดี๋ยวผู้ก็ตามมา เดี๋ยวสาวก็ตามมาเองแหละ เดี๋ยวคนที่ใช่เขาจะตามมาเอง เมื่อเราดูแลตัวเองให้ดี